Morning ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นเวลาตีห้าห้าสิบนะคะ สังเกตได้ว่าจะเช้ามากเลยนะคะ วิวนะคะกำลังจะเดินทางไปที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของวิวเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปทำอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ในการเดินทางครั้งนี้ วิวเลือกใช้ จี พี เอส ในการนำทาง ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่หลาย ๆ คนรู้จัก จี พี เอส จะสามารถคำนวณข้อมูลอื่น ๆ ได้ เช่น ความเร็ว ทิศทาง ระยะปลายทาง ทุกวันนี้ตัวรับสัญญาณ จี พี เอส แม่นยำสูงมาก เพราะการออกแบบหลายช่องทาง ขนาดตัวรับสัญญาณของเราล็อกกับดาวเทียมหลายดวง ซึ่งจะสามารถเปิดใช้งานได้ทันที
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ตลาดโอฝ่ายแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าทางจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดินตามมาเลยค่ะ
โอ๊ะป่อย มาจากภาษากะเหรี่ยง แปลว่าพักผ่อน ชุมชนในพื้นที่อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ส่วนหนึ่งเป็นคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง ซึ่งในอดีตชาวกะเหรี่ยงพร้อมกับชาวมอญ ได้อพยพจากพม่าเข้ามาอยู่ในสยาม และช่วยปกปักรักษาพื้นแผ่นดินแห่งนี้มายาวนาน เท่ากับชาวไทย ทั้งมวลตั้งแต่สมัยสงครามไทยกับพม่า โอ๊ะป่อยเป็นตลาดยามเช้าอยู่ติดลำผาชี เปิดตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา วันเสาร์และวันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ไฮไลท์ที่ไม่อยากพลาดก็คือให้มาก่อนเวลา เจ็ดโมงครึ่ง เพื่อที่จะรอใส่บาตรพระสงฆ์ที่ล่องแพไม้ไผ่มาตามแม่น้ำลำผาชี เป็นภาพประเพณีวัฒนธรรมที่สวยงาม และเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาเยือน ลำน้ำลำผาชี สายน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลมาจากทิศทางใต้ ขึ้นสู่ทิศทางเหนือในชุมชนที่อุดมสมบูรณ์แบบ ตลาดแห่งนี้เป็นสถานที่ที่เกิดจากความร่วมมือของผู้ประกอบการ ชุมชน วัด โรงเรียน และภาครัฐท้องถิ่น เรามุ่งหมายที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดเพื่อความยั่งยืนแก่ชุมชน รวมถึงผู้คน เจ้าบ้านผู้มาเยือน ได้พักผ่อนและสัมผัสความสุขที่อิ่มเอมกับรอยยิ้มเมื่อได้มาเยือน ณ ที่แห่งนี้
นี่นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปซื้อหมูปิ้งนะคะ ซึ่งเป็น signature ของตลาดนี้นะคะ ตามมาดูกัน
หมูปิ้งนะคะที่วิวกำลังซื้ออยู่ในราคาชุดละ สามสิบ บาทนะคะ จะห่อใบตองแบบนี้เลยนะคะทุกคน ถ้าใครมานะคะจะเป็น signature ของตลาดแห่งนี้เลยนะคะ
นะคะหลังจากที่เราใส่บาตรกันเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็มานั่งกินหมูปิ้งที่เราซื้อมานะคะ กับริมทางแบบนี้เลยค่ะทุกคน
กิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นการใส่บาตรกับพระสงฆ์ที่ล่องแพมาจากแม่น้ำลำผาชี วิวแนะนำนะคะ ถ้าใครจะมาใส่บาตรให้มาก่อนเจ็ดโมงครึ่งค่ะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง วิวเลยมาสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเพื่อทานนะคะ อยู่ในราคาเพียงจานละ สามสิบห้า บาทนะคะ
เส้นเล็กสองไม่ผัดหมี่เส้นเล็กสองไม่ผัดหมี่เป็นไก่รับด้วยใช่ไหม ค่ะ เป็นไก่ย่าง เอาสั่งเส้นอะไรคะ ค่ะ มาละเหรอคะ มาละ เล็กไม่อะไรแล้วเมื่อกี้ที่บอก แล้วของพัดเล็กเล่นเล็กไม่มาละ ไม่กระเทียมค่ะ
และสถานที่ต่อไปนี้เป็นสถานที่ที่วิวไม่ได้ตั้งใจจะไปนะคะ เหตุเกิดจากวิวดูป้ายนะคะ ก็เลยเลี้ยวเข้าไปเลย ได้เจอกับพี่เจ้าของรีสอร์ทที่ชื่อทานทารานะคะ พี่เขาใจดีมากค่ะ ให้เราสามารถลงเล่นน้ำได้ เอาของไปทานได้ค่ะ สำหรับวิวนะคะ การเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยว ทำให้เราได้เปิดมุมมองใหม่ๆ รับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การได้เห็น การสัมผัส การทาน หรือการรับรู้ ซึ่งการเดินทางเป็นประสบการณ์ชีวิตที่สำคัญ การท่องเที่ยวในโลกกว้างไปยังที่ต่างๆ หรือออกเดินทางไปต่างถิ่น ในสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน เพื่อเปิดมุมมองใหม่ๆให้ตัวเอง